เคยเป็นไหม เจอเพื่อนร่วมงานที่ชอบบ่นดราม่าดูดพลังเราไปจนหมดเลย หรือว่ามีญาติที่เอาแต่พูดลบ เห็นเราทำอะไรก็ปรามาสไปหมดเลย หรือบางทีแฟนคู่ชีวิตเองก็มีแต่พลังหดหู่จนเรานี่เหนื่อยใจเลยนะ คนเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าสนามพลังงานลบ พลังงานของเขาเนี่ยจะกระทบเราง่ายมากเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเราเนี่ยปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอ แล้วเราจะมีวิธียังไงดี 1. รู้ตัวเองก่อน คนพลังงานลบเนี่ยมีสิทธิ์อยู่ในโลก แต่เราเองต้องเลือกว่าจะปล่อยให้เขาเนี่ยเข้ามาปล้นพลัง หรือจะรักษาเขตพลังของงานของเราเนี่ยเอาไว้ให้สะอาด เริ่มต้นด้วยการถามตัวเองนะคะว่าวันเนี้ยฉันจะเลือกมองด้านบวก หรือฉันจะยอมให้คนอื่นมากำหนดอารมณ์เรา 2. ใช้กฎแรงดึงดูดสร้างเกราะ ถ้าคุณโฟกัสแต่ความนอย คุณจะดึงดูดเรื่องนอยมาเพิ่มตลอดเวลา แต่ถ้าคุณปล่อยใจสงบโฟกัสสิ่งดีๆ จักรวาลก็จะส่งสิ่งดีๆมาเพิ่ม ตั้ง affirmation ง่ายๆ เช่น พลังงานรอบตัวฉันมีแต่คนดี เงินดี สุขภาพดีเข้ามา ฉันปลอดภัยในพลังงานรัก และดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาฉัน 3. เว้นระยะทางกายและทางใจ ถ้าเลี่ยงเจอได้ให้เลี่ยงนะคะ ให้เลี่ยงเลยนะคะ คนกลุ่มนี้ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ให้ลดเวลา ลดโฟกัส ลดความรู้สึกกับคนเหล่านั้นค่ะ เช่น เวลาฟังคำบ่น ได้ยินเสียงคนนินทา ให้ฟังเป็นเหมือนเสียงลมผ่าน ไม่ต้องเอาใจไปแบก ไม่ต้องใส่ใจอะไรใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ ให้ฟังเหมือนฟังแล้วก็อย่าเอาความรู้สึกไปใส่ อย่าเอาพลังงานของเราไปจูนนะคะ เช่นเวลาฟังคำบ่น มีคนบ่นให้ฟังเนี่ย เป็นเหมือนเสียงลมผ่าน ผ่านแล้วก็ผ่านไปนะคะ 4. ใช้ศาสตร์ 5 มิติปรับคลื่นชีวิตค่ะ ชื่อคือพลังงานนะคะ ชื่อคือรหัสพลังงานส่งสัญญาณให้จักรวาล ถ้าชื่อมีแรงลบเนี่ย ก็คือเสียงปิดซับ ตัวเลขเครียด หรือธาตุตีกัน จะยิ่งดูดคนพลังลบเข้าหาเราค่ะ ลองปรึกษาอาจารย์รวีเพื่อตั้งชื่อใหม่โดยใช้ 5 ศาสตร์นี้นะคะ เพื่อให้คลื่นชีวิตเปลี่ยนดึงดูดคน และเหตุการณ์ดีๆเข้ามาแทนค่ะ สุดท้ายนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนสนามพลังงานของเราให้ไม่ดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามาอีกได้ค่ะ ถ้าอยากเปลี่ยนคลื่นชีวิตทักมาได้เลยนะคะ แล้วอาจารย์จะช่วยออกแบบชื่อพลังงานใหม่ให้คุณ ไม่ต้องเหนื่อยกับคนลบๆ แล้วเปิดทางให้คนดีๆ โอกาสดีๆ เงินดีๆ ไหลเข้ามาแทนค่ะ